ต้องใช้สมาธิให้มันวาดให้สวยงามอะ
อันนี้ทำอะไรอยู่นะคะ
ทำลายกระโปรง
ทำลายกระโปรงเหรอคะ แล้วจะเอากระโปรงที่ไหนใส่ล่ะคะ
ก็ไปซื้อมาใหม่ไงคะ ก็เปลืองตังค์สิ
<laughs> นั่นน่ะสิ ทำไมหนูต้องทำลายกระโปรงด้วยล่ะคะ
ไม่เข้าใจเลย
ทำลายนี่ก็คือทำให้มันเสียหายเหรอคะ
ไม่ใช่แค่ทำให้มันสวยงาม
อ๋อ มันเป็นลวดอะไรนะ
ลวดละ
อ๋อ ทำลายกับลวดลายนี่มันเหมือนกันไหม
ทำเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ มันเป็นคำพ้องอะไรนะ
คำพ้องเสียง
คำพ้องเสียง โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้คือการเล่นมุกหรือการฝึกภาษาไทยคะเนี่ย
การเล่นมุก
เล่นมุกแต่ได้ฝึกภาษาไทยด้วยไหมคะ นี่คือการทำลายกระโปรง
แบบสวยงามเลย
แบบสวยงามค่ะ โอเค นี่คือการทำลายกระโปรงนะคะ เราไม่ได้เอาไปเผาไฟ หรือเอาไปฉีกให้ขาด
หรือไม่ได้เอาไปตัดผักทิ้ง
เอ้า แต่นี่คือการทำลวดลาย
เมื่อกี้เห็นคนแวบๆแบบ
อ้าว เห็นคนแวบๆฮึ
ผีหรือเปล่า เฮ้ยผีแน่เลย
โอเค ทำลายกระโปรงต่อไป
เราจะตัดต่อไปนะคะ ตัดให้มันสวยงามก่อน